สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เก็บถั่วก่อน นี่ เริ่มมีมดแล้ว ถ้ามดมานี่เพลี้ยก็จะมานะจ๊ะ นี่ ใช้พวกน้ำส้มสายชูอ่ะ1ช้อนชาก็ได้ อันนี้มี2สายพันธุ์1ช้อนชาใส่ฟอกกี้ ผสมไปฉีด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  โอ้โห เก็บ นี่เราเก็บไป ขยายพันธุ์ต่อ เก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อด้วย อุ้ย ทำไม ห้อยอย่างนี้ เนี่ยมีปัญหานะใบแบบเนี้ย ต้องเด็ดออก ต้องเด็ดออก พวกใบด่าง เป็นเชื้อโรคเชื้อรา เนี่ย ถ้าไม่ดูแลให้ดีนะ รับรองได้ เผลออย่าเผลอ เพลี้ยเพลอะแมลงโรคภัยไข้เจ็บของถั่วเขามีเยอะ อ่ะ เก็บ กิน อันนี้เราเก็บ ไปแล้วหลายฝัก อยาก กินถั่วฝักยาวปลอดสารก็ต้องปลูกเองนะจ๊ะ มาดูสินี่ เก็บกิน กินสดๆก็ดี เฮ้ ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ แค่นี้เด้อ